สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้พูดมากนะเรื่องคือ เรื่องเงินดิจิตอลหมื่นของเพื่อไทย คือเรื่องนี้นะเป็นสิ่งที่เพื่อไทยได้หาเสียงเอาไว้นะ แล้วก็ต้องถือว่าเป็นความชอบธรรมนะที่จะทำส่วนเรื่องอื่นเรื่องการตระบัดสัตย์เรื่องทั้งหมดเป็นอีกเรื่องนึงนะซึ่งเราต้องคิดบัญชีอยู่แล้ว ทีนี้ผมก็มานั่งคิดเรื่องหมื่นดิจิทัลเนี่ยเพื่อไทยก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้ต้องทำให้ได้เพราะว่าตบัดสัตว์มาเยอะแล้วเนี่ยนะ เราไปดูคุณเศรษฐานะวันนี้อุ๊งอิ๊งด้วยอะไรด้วยนะ ก็พยายามจะยืนยันว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำนะแล้วมันทำได้คิดอะไรไว้แล้วนะ จริงๆนะ สิ่งที่คุณเศรษฐาแกพูดเนี่ยในประเด็นหนึ่งซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนี่คือ นี่ครับ คือคนที่ไม่จนเนี่ยนะมันจะไม่รู้นะ แล้วนี่จริงๆผมเคยเอ่ยไปไว้บ้างแล้วนะครับว่า กรณี10,000 บาทเนี่ยนะสำหรับคนจนเนี่ยถ้าครอบครัวเขามี3คน5คน7คนเนี่ย 30,000 50,000 70,000 เนี่ยนะ เอาไปตั้งตัวได้ เปลี่ยนชีวิตได้นะทำธุรกิจใหม่ๆได้ อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าเป็นเรื่อง ที่เป็นความจริงอะ คนจนเนี่ยมันจนจริงๆ ทีนี้ เอาละเงื่อนไขการให้คนไปใช้เงินอย่างไรนะมันก็มีอยู่นะไม่ใช่ว่าเปิดกว้าง คือผมก็เชื่อว่าการที่สังคมบีบเพื่อไทยเนี่ยนะ มัน เป็นเรื่องที่สมควรนะสมควรเพราะว่านโยบายขนาดนี้ใช้เงินขนาดนี้เนี่ยนะ มันต้องมีรายละเอียดที่ชี้แจงสังคมได้ คนทั้งชาติได้เพราะทุกคนเป็นเจ้าของภาษี นะ รายละเอียดก็ตามนี้นะครับพี่น้องลองไล่ดูนะ มีเงื่อนไขมีรายละเอียดแต่ผมจะไม่พูด สิ่งที่ผมจะพูดมี2ประเด็นนะ2ประเด็นที่ว่านี่คือประเด็นที่1เนี่ยนะ นโยบายนี้ดี เพราะเงินที่อ้างว่าบริหารประเทศปี3ล้านกว่าๆอะไรเงี้ย เป็นภาษีอากรประชาชน ข้าราชการมั่ง นะ เป็นเงิน งบเงียบกินกันมั่ง นะไปสร้างแม้กระทั่งเมกะโปรเจกต์ถนนหนทางก็ไม่ใช่ว่าจะให้คนทั้งประเทศได้ แต่ถ้าประกาศว่าจะให้เงินหมื่นนะทุกคนเนี่ยนะจริงๆผมว่ารายละเอียดเนี่ยไปคุยได้ว่าทุกคนจริงหรือเปล่า นะ ข้าราชการนะได้เงินอะไรไปแล้วก็จะได้ นะข้าราชการต้องไม่ได้ฮะ ตามหลักเนี่ยต้องไม่ได้ คนที่เป็นข้าราชการแล้วคุณได้สวัสดิการได้อะไรครบแล้ว นี่แจกประชาชน คนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีงานแจกไปได้ประโยชน์ ซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้มันเปลี่ยนได้ แต่เรื่องแรกที่ผมอยากพูดก็คือว่าเราเสียเงินไปกับกองทัพซื้ออาวุธมาแล้วไม่ได้ใช้นะ เสียไปกับ การไปตั้งอะไรสร้างอะไรที่มัน ไม่คืนประโยชน์ให้ประชาชนนะไม่ทำให้เศรษฐกิจโตได้จริง การเอาไปคดไปโกงเนี่ย นะการสัมมนาไปดูงานที่สิ้นเปลืองแล้วไร้ประโยชน์ หรือแม้กระทั่งนะให้กกต.เอาไปทำโครงการนู่นนั่นนี่ปีหนึ่งเนี่ยพันล้านแสนหมื่นล้านว่ากันไปนะ อย่างกองทัพก็เป็นหมื่นหมื่นล้าน ไม่จำเป็นและไม่ได้ใช้นะ ขณะที่ประเทศมันยุ่งยากประชาชนลำบากในประยุทธ์9ปีเนี่ยทำให้ประชาชนลำบากขนาดไหน ที่สำคัญก็คือเงินนะถ้าบอกว่า500,000 ล้านมันเยอะเลยนะ ไปไล่ย้อนดูว่าสถาบันกษัตริย์สถาบันเดียวเนี่ย ในตลอด9ปีที่ประยุทธ์อยู่เนี่ย เงินที่อยู่ในระบบ เขาเรียกว่าระบบ งบประมาณที่เป็นทางการเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ก็แค่หลักหมื่นล้านนะ ที่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันกษัตริย์ แล้วไอ้ที่ งบกลาง เรื่องความมั่นคงปิดลับใครก็เอาไปเอาข้อมูลไว้ได้คณะรัฐมนตรีต้องปิดห้องแล้วก็เป็นวาระปิดส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครขัดเนี่ย ไปทั้งหมดแล้วกี่แสนล้านหรือดีไม่ดีสะสมกันเนี่ยนับตั้งแต่รัชกาลที่9มามันก็ต้อง นะเป็นหลักล้านล้านอยู่แล้ว กี่ปีรัชกาลที่9 70 ปี รัชกาลที่10นี่ ตั้งแต่ปี59เป็นต้นมานี่นะ66 7 ปีเนี่ย จะเท่าไหร่ นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยนะเจ้ายังเอาไปได้ทหารเอาไปได้แล้วทำไมประชาชนจะไม่ได้มั้งกองทุนหมู่บ้านนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะที่คนไม่พอใจกันนะตอนหลังก็ไปกันเยอะ กองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นลักษณะไปแล้วไปกู้ยืมไปแล้วนั่นเป็นเรื่องดีมากนะ เอาละนะ การให้ประชาชน500,000 กว่าล้านเนี่ยไปแล้วถ้าเงื่อนไขอะไรดีนะ มีรายละเอียดชัดเจนเนี่ยผมว่าให้ประชาชนได้มั้งเถอะครั้งนี้มันถึงมือประชาชนจริงๆนะ ไหนๆก็ต้องเป็นหนี้ให้ประชาชนมันจะเป็นอะไรไปเป็นหนี้ให้กองทัพเป็นหนี้ให้เจ้าเป็นหนี้ให้เจ้าสัว นะ เป็นหนี้ให้พวกทหารแก่ที่มาครองเมืองเป็นหนี้เพราะไอ้พวก นักการเมืองมันโกงกิน มันถึงประชาชนก็เหมือนเป็นกำไรชัดๆนะนี่คือข้อที่หนึ่งนะ ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องข้อครหา นะของคุณเศรษฐานะว่า นะครับบริษัทที่นะมีการถ้าจะมีการแลกเปลี่ยนหรือว่านะใช้บริการเงินดิจิตอลเนี่ยไปสร้างแพลตฟอร์มมาแล้วต้องมีการซื้อขายทั้งหมดเนี่ยบริษัทที่ชื่อ XPG นะ ปรากฏว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยแสนสิริมาเป็นอันดับหนึ่งถึง 13.3% นะ ถ้าแก้เรื่องนี้ไม่ตกเนี่ยชิบหายนะผมบอกเลยผมเตือนไปแล้วจะไม่พูดเยอะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องนะนอกเรื่องในเงินเนี่ยถึงมือประชาชนตามนั้นไม่มีค่าดำเนินการอะไรที่ไปหักไปลบจนกระทั่งงบประมาณเนี่ยได้กันเขาคาดหวังกันว่าเนี่ย นะ คิดเปอร์เซ็นต์กินหัวตงเนี่ยซัดเข้าไปเนี่ยเป็น 4-5 แสนล้านบาทนะ หุ้นเฮิ่นที่จะได้จากการที่บริษัทนี้ได้กำไรอะไรเงี้ยคนก็ว่ากันไปนะแต่ผมหวังว่าบริษัทนี้จะไม่มาเกี่ยวข้องนะ XPG เนี่ย ถ้ามาแล้วก็เงินเนี่ยมันรั่วไหลไปลักษณะนี้ก็เตรียมชิบหายได้เลยนะ มันจะเป็นการจุดประเด็นให้มีการขับไล่รัฐบาลคุณเศรษฐา นะครับผมมีแค่นี้พูดสั้นๆนะ ย้ำว่าถ้าจะทำทำเลย แต่ว่าอย่าไปให้ทุกคนข้าราชการต้องไม่ได้ นะครับคนที่กินสวัสดิการแล้วไม่ได้เจ้าสัวที่รวยแล้วไม่ได้ นะครับแล้วก็ให้คนนะที่ฐานะดีแล้วจะไม่เอานี่ก็ประกาศนะมีวิธีการยังไงก็ว่ากันไปแต่คนทั่วไปเนี่ยนะ ให้เลย นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ตามบ้านนอกตามชนบททั้งหลายนะไม่ได้กินเงินดงเงินเดือนไม่มีสวัสดิการใดๆทั้งสิ้นเนี่ยคุณให้ไปเลยเป็นประโยชน์ครอบครัวคนจนเนี่ยจะได้ลืมตาอ้าปากกันสักที เงินนะเกิดคนจนที่มีลูกเยอะเนี่ยนะเกิน16ขึ้นไปแล้วทั้งนั้นเนี่ย วันนี้นะเงินเนี้ยมันไปบำบัดเยียวยาเขาได้จริงเขาไม่ไปซื้อของสุรุ่ยสุร่ายหรอก มันอาจจะมีเด็กนักศึกษาอะไรที่ไปซื้อของออกจากสุรุ่ยสุร่ายแต่ผมดู list ของแล้วเนี่ยนะมันก็ยังหนีไม่พ้นเจ้าสัวนะ อาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำกิน สินค้าจำเป็นนะ ที่ต้องการดำรงชีวิต มันก็ต้องเป็นพวกนี้ละเพราะไปใช้จริงๆก็เป็นพวกนี้นะ ก็สินค้าฟุ่มเฟือยอบายมุขยาเสพติดไม่ได้ เอาละนะเพื่อไทยก็ ทำไปส่วนพวกเราก็ต้องนะบี้กันต่อไปผมตัด2เรื่อง1 2เรื่องหนึ่งถ้าให้เจ้าได้ให้พวกทหารให้พวก ข้าราชการเจ้าสัวนะเงินไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายได้เนี่ยเอามาให้ประชาชนมันคือกำไรล้วนๆที่ไปถึงประชาชน อ้างไปทำโครงการโน่นโครงการนี่ค่าปฏิบัติการค่าจ้างค่าโกงเนี่ยเอาไปซะจนเขาเรียกว่า นะไอติมแท่งนะ มันมาถึงประชาชนในเหลือนิดเดียวอันนี้มันถึง นะได้น้ำได้เนื้อ ไอ้เรื่องการเมืองเรื่องการตบัดสัตว์เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้ผมว่าพี่น้องประชาชนได้ ผมสนับสนุน บุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ